ขอกราบเรียนเชิญแพทย์หญิงศิริพร กัญชนะค่ะ ขออนุญาตค่ะวันนี้เรา นั่งคุยกันนะคะ ก็ขออนุญาตเรียนถามเลยนะคะที่มาที่ไปนะคะวันนี้ที่ทุกท่านรอคอยกันมานะคะ30 กว่าปีนะคะวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะทำไมถึงมีงานในวันนี้ทำไมต้องใช้ชื่อนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณลอร่านะคะก่อนอื่นก็คง ยินดีต้อนรับผู้มาร่วมงานทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี ปิยะสกลนะคะที่ได้ให้เกียรติมาเปิดงานในวันนี้ค่ะ สำหรับงานวันนี้นั้น อย่างที่คุณลอร่าว่านะคะว่าจากทุกปีนะคะแต่ปีนี้เมืองไทยเนี่ยค่อนข้างจะพิเศษนะคะเพราะว่าเรามีพรบควบคุมการตลาดของนมผงพูดง่ายๆไปอย่างนี้นะคะเรียกว่าชื่อเล่นว่าพรบนมผงได้คลอดออกมาแล้วแต่เดี๋ยวจะถูกบังคับใช้อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะค่ะอีกแป๊บหนึ่งนะคะก็ สำหรับงานวันนี้นั้นนะคะก็เป็นการรวมพลังอย่างที่ชื่องานนะคะรวมพลังของภาครัฐนะคะกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีหน้าที่จริงๆแล้วก็คือมีดูแลเรื่องนโยบายเพื่อที่จะให้ คุณแม่ทุกท่านเนี่ยได้สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว6 เดือนแล้วก็ เลี้ยงพร้อมอาหารตามวัยไปจนถึง2 ปีนะคะอย่างทั่วถึงทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของมุมประเทศไทยนะคะก็จะได้มีโอกาสมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อเมื่อไปคลอดที่โรงพยาบาลระบบบริการสาธารณสุขโรงพยาบาลทั้งหลายก็ ให้คุณแม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ตั้งแต่คลอดออกมาก็ให้ลูกรีบดูดภายใน1 ชั่วโมงเป็นที่มาของเลข1นะคะแล้วก็
ค่ะ
เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว6 เดือน
อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะด้านหลังนี้นะคะจะมีตัวเลขอยู่ไม่ใช่ใบหวยนะ
ค่ะ
162นะคะ
162ค่ะ1 เดือนนะคะเอ้ย1 ชั่วโมงแล้วก็6 เดือนแล้วพร้อมอาหารตามวัยจนถึง2 ปีนะคะท่านทั้งหลายซึ่งการที่จะเลี้ยงถึง2 ปีเนี่ยมัน ต้องให้ ที่ทำงานของคุณแม่ที่จะกลับไปทำงานได้ช่วยดูแลที่จะต้องคุณแม่จะต้องหาเวลาไปบีบน้ำนมแล้วก็เอาไปให้คุณลูกเพื่อที่จะ ให้มีน้ำนมคุณแม่จะได้มีน้ำนมต่อเนื่องจนถึง2 ปีนะคะก็ สำหรับมูลนิธิเองเนี่ยก็พยายามที่จะเป็นตัวเชื่อมในการที่จะให้ทุกภาคส่วนนะคะ ทั้ง ภาค NGO นะอย่าง UNICEF ก็มาช่วย support ในเรื่อง เทคนิคทั้งหลายที่ว่าทำไมถึงต้อง 6 เดือนอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง WHO UNICEF ก็บอกว่า 6 เดือนเนี่ยมันเป็นพิสูจน์มาแล้วว่าเด็กเจริญเติบโตได้อย่างดีด้วยนมแม่อย่างเดียวไปจนถึง 6 เดือน แล้วก็พร้อมอาหารตามวัยจนถึง 2 ปีนะคะ Alive and Thrive นะคะก็เป็นภาคเอกชนอีกอันหนึ่งที่มาช่วยเราในการที่จะ หาดูว่ามันขาดตกตรงไหนอีกในการที่จะทำให้คุณแม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว 6 เดือน แล้วก็ถึง 2 ปีเนี่ยได้อย่างราบรื่นมีความสุขในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่ติดขัด ข้องคานะคะก็คิดว่าตรงนี้ก็มาช่วยกันรวมพลังนะคะทั้งคุณแม่เครือข่ายคุณแม่บริษัทนะคะก็มาช่วยกันตรงนี้ เพื่อที่ให้มีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว 6 เดือน แล้วก็พร้อมอาหารตามวัยจนถึง 2 ปีค่ะคุณลอร่า
ค่ะนั่นเป็นที่มาของตัวเลข 162 นะคะ
ค่ะ
ทิ้งท้ายอะไรไว้ไหมคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ พิธีกรคนงามของเรานะคะคุณลอร่าก็เป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่มาโดยตลอดนะคะก็คิดว่าด้วยพลังของพวกเราทุกคนก็จะทำให้คุณแม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว 6 เดือน และพร้อมอาหารตามวัยจนถึง 2 ปีได้อย่างแน่นอนนะคะค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณแพทย์หญิงศิริพร